สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ เป็นดวงประจำสัปดาห์ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันเกิดเลยนะคะ สัปดาห์ที่ 17 เนาะ 17 ถึง 23 นะ อาจจะรวบตั้งแต่ 16 เลยนะ ก็คือ 16 ถึง 23 นะคะ 16 ถึง 23 มิถุนายน <laughs> ลืมเดือนซะแล้ว 16 ถึง 23 มิถุนายน 2567 มาดูกันว่านะ คนทั้ง 10 ทั้ง 7 วันเกิดเนาะ ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไล่ไปทีละวันเกิดเนาะอ่ะเริ่มต้นจากชาววันอาทิตย์ก่อนเลยละกันนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวมาสับสดๆกันนะ มาดูกันชาววันอาทิตย์ดวงชะตาเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนฟังคำนายเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด See First ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะจ๊ะอ่ะเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อน มาดูกันว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์สัปดาห์ 16 ถึง 23 16 ถึง 23 มิถุนายน 2567 จะเป็นอย่างไรกันบ้างคนที่เกิดในวันอาทิตย์ใบที่ 1 มาค่ะโอ้โห ใบแรกก็รวยเลยโอ้โห ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยสิโอ้โห ความสำเร็จน่ะ ทั้งรวยทั้งสำเร็จนะ ขอดูพลังงานสุดท้ายหน่อยค่ะขอดูพลังโอ้โห เสน่ห์มาออร่าเกิด ขอแสดงความยินดีด้วยเลยสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ 16 ถึง 23 มิถุนายน 2567 ต้องบอกเลยเป็นดวงชะตาของคนสำเร็จเป็นดวงชะตาของคนร่ำรวย ดวงชะตาดีมากไพ่ดีทุกใบนะ ต้องบอกเลยทั้งในเรื่องของการเงินก็มีเงินก้อนเงินถุงเงินถังมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายมีโชคลาภมีลาภลอย มีความสำเร็จมีโอกาสในเรื่องของการเจริญเติบโตในเรื่องของการงานธุรกิจอาจจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์การงานรุ่งเรืองการเงินร่ำรวย ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกเลยมีโอกาสสมหวังเหลือเกินเพราะช่วงเวลานี้ออร่าราศีของคน happy มีความสุขมันจับนะสิ มีโอกาสสุขมีโอกาสสมหวังมีโอกาสว่าความรักจะปังปุริเย่ ถ้าโสดอยู่เตรียมตัวเลยมีคนชอบพอเยอะแน่นอนสายปงสายเปย์นะมีคนมารุมล้อมมีคนมารุมรัก ถ้าสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยใครที่กล้าจะไม่ชัดเจนอ่ะคุณช่วงนี้จะ take action มากเพราะว่าจะมีคนมาชอบคุณมากกว่าปกติ เสน่ห์จะรุนแรงเย้ายวนใจถ้ามีคู่อยู่แล้วช่วงนี้คู่เปหนักเพราะว่ากลัวที่รักจะไปรักคนอื่นมีความหึงหวงมีความห่วงใยมากเป็นพิเศษ ใครรักคุณนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ โอ้ต้องบอกเลยดวงดีดวงดี อ่ะต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์กันบ้างเนาะอ่ะเดี๋ยวขอสับไพ่ก่อนคนที่เกิดในวันจันทร์เนาะนะคะว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรคนที่เกิดในวันจันทร์ คนที่เกิดในวันจันทร์ 16 ถึง 23 มิถุนายน 2567 จะเป็นอย่างไรคนที่เกิดในวันจันทร์เนาะขอดูพลังงานหน่อย โอ้โหดูเหมือนกับว่าอาสติมาปัญญาเกิดเด้อเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างออกหรือว่ามีทางออกทางแก้ให้กับชีวิตขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยทรัพย์สินนะมีนะหรือเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคน อาจจะมีคนให้ความช่วยเหลืออะไรบางอย่างก็ได้อะหรือมีแนวทางใกล้แก้ไขปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตสุดท้ายขอดูพลังงานหน่อยค่ะ โอเค คนที่เกิดในวันจันทร์ฟังทางนี้เลย ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะ 16-23 มิถุนายน 2567 นี้คนที่เกิดในวันจันทร์หรือคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ สัปดาห์นี้ 16-23 มิถุนายน 2567 จะเป็นช่วงเวลาดวงชะตาของคุณที่จะได้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างราบรื่นเรียบร้อย ดูเหมือนกับว่าชีวิตจะแก้ไขปัญหาได้หมดสิ้นนะหากคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกเลยมีโอกาสหมดหนี้หรือปลดหนี้ได้ หรือมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตได้ตั้งแต่ 16 ถึง 23 มิถุนายนเป็นต้นไป หากเป็นเรื่องของการงานนะมีโอกาสเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแล้วปังเปลี่ยนแล้วรวยนะเปลี่ยนแล้วเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตหรือถ้าเกิดว่าทำงานอยู่แล้วมีติดขัดปัญหาอุปสรรคต้องบอกเลยสัปดาห์นี้แก้ไขได้แน่นอน หากเป็นในเรื่องของความรักนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าดูเหมือนกับว่าคนเก่าๆใครเก่าๆจะหวนคืนมานะมีโอกาสคนเก่าจะมาง้อขอคืนดีหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าอาจจะได้พบรักกับคนเก่าๆใครเก่าๆที่หวนคืนมาแล้วมาสร้างความทรงจำดีๆความประทับใจดีๆให้กับกันให้แก่กันเนาะหรือถ้าเกิดงอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่ก็ต้องบอกเลยมีโอกาสกลับมาคืนดีกันแก้ไขปัญหาอุปสรรคแก้ไขความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่ดีขึ้นได้ ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้จะทำให้ชีวิตของคุณแฮปปี้มีความสุขมากกว่าเดิมเพราะสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้นะแคล้วคลาดปลอดภัยรวยรอดปลอดภัยแฮปปี้มีความสุข ใครแล้วคำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารกันบ้างเนาะอาทิตย์แล้วจันทร์และอังคารมาดูกันสิคนที่เกิดในวันอังคารดวงชะตา 16-23 มิถุนายน 2567 จะเป็นอย่างไรคนที่เกิดในวันอังคารนะ 16-23 มิถุนายนจะเป็นอย่างไรคนที่เกิดในวันอังคาร ใบที่1มาค่ะโอ้โห เงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมา ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสิอะไรอีกอะไรอีก ชีวิตเปลี่ยนดวงเปลี่ยนแล้วนะสุดท้ายค่ะนะออกจากความทุกข์แล้วเอาล่ะเอาล่ะโอ้โห ต้องบอกเลย ขอแสดงความยินดีด้วยเลยสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ 16-23 มิถุนายน 2567 ต้องบอกเลยชีวิตออกจากความจนแล้วเพราะว่าชีวิตของคุณจะกลายเป็นคนที่ร่ำรวย ดวงชะตาดีมีโอกาสเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ออกจากความทุกข์ออกจากความโศกออกจากความไม่สบายกายออกจากความไม่สบายใจออกจากความจนชีวิตจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีโอกาสร่ำรวยมีโอกาสประสบความสำเร็จนะมีโอกาสว่าชีวิตกำลังจะออกจากความทุกข์ไปพบความสุขแล้ว ดูเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้นะจะมีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์อะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณหลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีความทุกข์นะสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรอะไรต่างๆอาจจะมารุมมาตุ้มทำให้คุณรู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจนะมีอะไรบางอย่างไม่เป็นไปดังใจแต่ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้จัดการได้คลี่คลายทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นมีโอกาสมีโชคลาภมีความสำเร็จมีลาภลอยนะโชคลาภทั้งในเรื่องของความมั่นคงความมั่งคั่งความแคล้วคลาดปลอดภัยและโชคลาภในเรื่องของการเงินการทองที่มีโอกาสที่จะมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลกองมีทองไหลมาได้ออกจากความจนได้ออกจากความขัดสนแล้วกลับมามีชีวิตที่ร่ำรวย ความรักถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ไม่สบายใจช่างมันไปเพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นต้นไป 16-23 มิถุนายน 2567 ดูเหมือนกับว่าความรักจะได้เจอสายเปย์หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าพอคุณกลับมารักตัวเองมากขึ้นจะมีคนมาสนใจคุณมากขึ้นหรือจะมีคนมาชอบพอคุณมากขึ้นหรือเป็นไปได้ว่าช่วงเวลานี้พอกลับมารักตัวเองอย่างเต็มที่ก็จะมีคนมารักคุณอย่างเต็มท่าเหมือนกัน ใครแล้วคุณนายอย่าลืมคุณนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ เอาล่ะต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันพุธกันบ้างเนาะ อาทิตย์จันทร์อังคารและคนที่เกิดในวันพุธ มาดูกัน 16-23 มิถุนายน 2567 ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรคนที่เกิดในวันพุธ 16-23 มิถุนายน 2567 ใบแรกมาค่ะ โอ้ดูเหมือนโอกาสจะมีคนคอยช่วยเหลือนะจ๊ะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยจ้ะนะโอ้ยดวงเปลี่ยนแล้วโอ้โห congratulation เลยนะอ่ะขอดูพลังงานสุดท้ายหน่อยไพ่จะว่ายังไงจ๊ะโอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยเลยสำหรับคนที่เกิดในวันพุธหรือคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ 16-23 มิถุนายน 2567 ดวงเปลี่ยนฟ้าเปลี่ยนดวงเปิดฟ้าเปิดต้องบอกเลยมีโอกาสได้เฉิดฉายเจิดจรัสมีโอกาสยิ่งขยันยิ่งรวยยิ่งทำยิ่งมีตังค์ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยโอกาสดีๆเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณแล้วนะ โอกาสมาถึงแล้วฟ้าเปิดแล้วทางเปิดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างปูทางมาให้แล้วถ้าเป็นเรื่องของการงานต้องบอกเลยมีโอกาสเปลี่ยนงานย้ายงานแล้วปังหรือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเติบโตนะในเรื่องของการงานหรือตำแหน่งหน้าที่ของคุณติดยศเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หากเป็นเรื่องของธุรกิจต้องบอกเลยช่วงนี้ยิ่งขยันยิ่งรวยยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์นะยิ่งทำมากยิ่งมีตังค์ยิ่ง ทำ มั่งๆนะมากๆมั่งๆนะยิ่งมีตังค์ยิ่งร่ำรวย <laughs> นะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าในเรื่องของการเงินการทองดีเหลือเกินจะมีโอกาสเข้ามาทุกช่องทางงานอาจจะเยอะหน่อยนะแต่เงินก็หนักกระเป๋าเช่นเดียวกันนะ ไม่ได้มีแต่เหรียญนะจ๊ะหมายถึงแบงค์นะ นะแบงค์ทงแบงค์เทาอะไรต่างๆจะทำให้กระเป๋าตุงกระเป๋าหนัก มีโอกาสจะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่รับทรัพย์ก้อนโตรับทรัพย์แบบหลั่งไหลไหลมาเทมาเป็นเทน้ำเทท่า นะการงานจะเข้ารัวๆการเงินจะเข้ารัวๆธุรกิจค้าขายจะร่ำรวยมั่งคั่งลูกค้าลูกหาเข้าหาเยอะมากนะหากติดขัดดูเหมือนปลดหนี้ได้มีโอกาสหมดหนี้ในช่วงเวลานี้เนี่ยแหละนะมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภนะโชคลาภโอกาสดีๆจะเข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยทีเดียวช่วงเวลานี้ ส่วนในเรื่องของความรักดูเหมือนกับว่าจะมีคนมาทายทักอยากจะเข้ามารุมรักคุณค่อนข้างมากนะดวงดีดวงเปลี่ยนทำให้ช่วงเวลานี้เสน่ห์มาออร่าเกิดนะ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยสนใจในเรื่องนี้เท่าไหร่แต่ก็จะมีคนมาให้ความสนใจคุณอยู่ดีช่วงนี้เสน่ห์ดีเสน่ห์แรงจะมีคนมารุมมาตุ้มรุมรักคุณ มีคนมาให้ความสนใจคุณดวงจะเปลี่ยนแปลงไปเลยทำให้เสน่ห์แรงมากจะมีคนค่อนข้างที่จะมาชอบพอหรือว่าหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณจำนวนมากในช่วงเวลานี้นั่นเอง ใครแล้วคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ เอาล่ะต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีกันบ้างนะ ชาวพฤหัสบดีเดี๋ยวมาดูดวงชะตากันสัปดาห์ 16-23 มิถุนายน 2567 คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีดวงชะตาจะเป็นอย่างไรขอดูพลังงานหน่อย 16-23 มิถุนายน 2567 ใบนี้มาค่ะโอเค อ่ะดูเหมือนอะไรที่มันหนักอกหนักใจจะจบสิ้นและใบที่2มาค่ะ โอเค นะดูเหมือนชีวิตมีความหวังขึ้นมาแล้วนะใบที่3มาค่ะขอดูพลังงานหน่อยนะ มีคนช่วยเหลือขออีก2ใบแล้วกันนะคะขอดูเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะคะโอเคคนรักนะสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะใบสุดท้ายค่ะโอเคได้ฟื้นฟูแล้ว โอ้โห ต้องบอกเลย นี่ช่วงที่ผ่านมาหนักหนามากเลยใช่ไหมคะ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีหรือคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ช่วงที่ผ่านมาหนักหนามากเลยใช่ไหมทั้งเรื่องของสุขภาพอาจจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายปัญหาอุปสรรครอบตัวรอบกายทำให้คุณรู้สึกมืดแปดด้านกังวลใจไม่สบายใจบางคนร้องห่มร้องไห้นะนอนไม่หลับนะมีความเครียดมีความทุกข์มีความไม่สบายใจเกิดขึ้นหนักหน่วงเหมือนกันเนาะช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า 16-23 มิถุนายนนี้หนาปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างจบสิ้นสักทีแล้ว ชีวิตของคุณต้องบอกเลยปัญหาอุปสรรคหมดแล้ว คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ ดูเหมือนคุณจะพบทางออกทางแก้ทางสว่างนะ คุณจะมีคนมาช่วยเหลือนะ จากที่อาจจะรู้สึกว่าติดขัดไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะ หรือจมอยู่กับความทุกข์ในช่วงเวลาที่ผ่านมา สัปดาห์นี้แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว มีคนช่วยเหลือ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู มีคนคอยสนับสนุนนะ มีทางออก มีทางแก้ให้กับชีวิต ดวงชะตาดีขึ้น สดใสขึ้น แฮปปี้ขึ้น มีความสุขขึ้นแล้วค่ะ ดูเหมือนกับว่าคุณจะเก่งขึ้นด้วยในสัปดาห์นี้ คุณจะแกร่งขึ้นด้วยในสัปดาห์นี้ ชีวิตของคุณจะสุขกายสบายใจมากยิ่งขึ้นด้วยในสัปดาห์นี้นะ แล้วดูเหมือนกับว่าออร่าราศีของคุณจะโดดเด่นมากในช่วงเวลานี้ ทำให้ในเรื่องของการงานจะมีคนคอยช่วยเหลือ เพราะเขาเห็นความพยายามของคุณในช่วงเวลาที่ผ่านมา จะมีคน support ช่วยเหลือ จะทำดีจะมีคนเห็นนะคะ จะมีคนรักคนเมตตา หากทำธุรกิจช่วงที่ผ่านมาเขาเห็นความพยายามของคุณ หรือความพยายามของคุณจะเป็นผลนะ คุณอาจจะหนักมาเหนื่อยมาในช่วงที่ผ่านมา แต่ความพยายามของคุณจะเป็นผลให้กับคุณในสัปดาห์นี้เนี่ยแหละ จะมีคนรักมากขึ้น จะมีคนมาเยินยอมากขึ้น จะมีคนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูนะ หรือมีคนมา สนับสนุนคุณมากขึ้น จะมีชื่อเสียงโด่งดังเด่นดัง จะเป็นที่รักของใครหลายๆคน จะมีคนรักมากขึ้น จะมีคนสนับสนุนคุณมากขึ้น หากทำธุรกิจ ธุรกิจก็จะมีลูกค้าลูกหามากขึ้น จากความพยายามในการทำหน้าที่ของคุณ หรือว่าการทำธุรกิจของคุณในทิศทางที่ดีนั่นแหละ จะมีคนรักคนเมตตาค่อนข้างมากนะ มีโอกาสสุข มีโอกาสสมหวัง มีโอกาสมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ดวงชะตาชีวิตคุณ หากเป็นในเรื่องของความรัก ช่วงที่ผ่านมาหากถ้าเกิดว่าคุณเจอความรักไม่ดีช่างมันไป เพราะว่าตั้งแต่ 16 ถึง 23 มิถุนายนเป็นต้นไปดวงชะตาความรักของคุณจะกลับมาดี จะมีโอกาสได้พบรักแท้ พบรักที่ดี พบรักที่ทำให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้าเติบโต หากสถานะไม่ชัดเจนนะ หรือทำให้คุณรู้สึกกังวลใจเป็นไปได้เหลือเกินว่าพอคุณกลับมารักตัวเองเมื่อไหร่ ความรักของคุณก็จะดีและสดใสมากกว่าเดิมเท่านั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยเป็นสัปดาห์ที่คุณจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสรรพเคราะห์เสนียดจันไรจะขจรกระจายจบสิ้นไปแล้วเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณจะกลับมาแฮปปี้มีความสุขสดใสสดชื่นมากยิ่งขึ้น ทั้งในเรื่องของการงานนะ ก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากขึ้น มีคน support มีคนเอ็นดู ในเรื่องของธุรกิจก็มีความรุ่งเรืองก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น จากที่ก่อนหน้านี้เหนื่อยหนักหรือพยายามอย่างหนักมาเต็มที่ ผลตอบแทนมาถึงแล้วในสัปดาห์นี้เนาะ ส่วนถ้าเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายในช่วงที่ผ่านมาสัปดาห์นี้หายแล้วเข้มแข็งแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นได้พักฟื้นฟูร่างกายกลับมา มีสมรรถภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะส่วนถ้าเกิดไปในเรื่องของความรักก่อนหน้านี้อาจจะมีการเจ็บใจเจ็บปวดหัวใจอะไรต่างๆก็แล้วแต่ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้นะชีวิตดีขึ้นแฮปปี้ขึ้นดวงชะตาความรักดีขึ้นมีโอกาสได้พบรักที่ดีรักที่ทำให้คุณแจ่มใสสดชื่นหัวใจมีโอกาสที่จะมีคนมาซับน้ำตาให้มีโอกาสว่าความรักจะสดใสมากกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ ใครแล้วคำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์กันบ้างเนาะขอดูพลังงานหน่อยคนที่เกิดในวันศุกร์ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรเนาะคนที่เกิดในวันศุกร์ 16-23 มิถุนายน 2567 คนที่เกิดในวันศุกร์ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยสิโอ้โห เสน่ห์มาตั้งแต่ใบแรกเลยนะเสน่ห์มาตั้งแต่ใบแรกเลยขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะนะคะคนที่เกิดในวันศุกร์โอ้โห ออร่าราศีจับจังเลยอะนะขอดูพลังงานสุดท้ายหน่อยโอ้โห เอาละเตรียมตัวเลย คนที่เกิดในวันศุกร์นะเตรียมตัวแจ้งเกิดอ่ะ 16-23 มิถุนายน 2567 นี้เตรียมตัวเลยออร่าราศีของคุณมันดีราศีจับดูดีขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้นหน้าตาดีขึ้นรูปลักษณ์ดีขึ้นดูมีเสน่ห์มากขึ้นดูเหมือนกับว่าสิ่งดีๆกำลังจะถาโถมเข้าหาดูเหมือนกับว่าจะได้เป็นเศรษฐี มีโอกาสมีโชคลาภมีโอกาสได้ลาภมีโอกาสมีลาภลอยมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังมีโอกาสว่าจะปังปุริเย่ คนที่เกิดในวันศุกร์นะสัปดาห์นี้ 16-23 มิถุนายน 2567 ต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลานาทีทองของชีวิตของคุณนะ ดูเหมือนสัปดาห์นี้เสน่ห์มาออร่าจับนะ มีโอกาสในเรื่องของการงานอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตนะได้โกอินเตอร์นะมีชื่อเสียงเป็นกระแสเป็นไวรัลนะคะทำงานออนไลน์ก็ต้องบอกเลยจะมีชื่อเสียงโด่งดังขจรกระจายไปไกลนะมีโอกาสเหลือเกินทำธุรกิจจะปังมากนะธุรกิจจะโด่งดังมีชื่อเสียงนะเป็นที่ยอมรับนะคะหรือรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มากในช่วงเวลานี้หากเป็นในเรื่องของการเงินนะก็ต้องบอกเลยเงินไหลกองทองไหลมามีโชคมีลาภด้วยนะจ๊ะ มีโอกาสได้โชคมีโอกาสมีลาภมีโอกาสว่าจะมีโชคมีลาภมีลาภลอยเกิดขึ้นนะคุณนะอะไรที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้แบบงงๆฟุกๆดวงชะตาดีดวงชะตาโดดเด่นแต้มบุญสูงมากในช่วงสัปดาห์นี้นะถ้าเป็นในเรื่องของความรักเตรียมตัวเลยสมหวังแน่นอนสัปดาห์นี้ ถ้าโสดอยู่ชอบใครอยู่มีโอกาสเขาชอบต่อนะมีโอกาสถ้าไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษก็ช่วงนี้เสน่ห์แรงจะมีคนมาจีบถ้าสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยความชัดเจนมาถึงมีโอกาสประกาศให้โลกรู้ว่าคบหากันหรือว่าความสัมพันธ์มีความชัดเจนในสัปดาห์นี้ ส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วนะเตรียมตัวเลยนะ มีโอกาสเจรจาพูดคุยสู่ขอกันในสัปดาห์นี้นะ ใครแล้วคุณนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะคนที่เกิดในวันเสาร์อ่ะเรามาดูกันหน่อยสิคนที่เกิดในวันเสาร์ 16 ถึง 23 มิถุนายน 2567 ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรคนที่เกิดในวันเสาร์นะ 16 ถึง 23 มิถุนายน 2567 ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรอ่ะขอดูพลังงานหน่อยโอ้โห ดูเหมือนจะได้เริ่มสิ่งใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆนะจ๊ะ เอาอยู่จัดการได้อ่ะใบที่3หล่นมาจ้ะดูเหมือนมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาตลอดเวลามีเงินใช้ไม่ขาดมือหรอกนะขออีก2ใบละกันโอ้ สิ่งใดที่ลงมือไว้นะหรือตั้งใจทำไว้มีโอกาสสมหวังสำเร็จดังใจปรารถนาหรือมีโอกาสว่าทำอะไรไว้หว่านพืชฉันใดพืชจะงอกเงยกำไรจะงอกงามสุดท้ายค่ะโอ้โห ดวงชะตาไม่ได้อยู่คนเดียวมีคนคอยสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาเอาล่ะเอาล่ะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า หายเหนื่อยแน่นอนนะคนที่เกิดในวันเสาร์ที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่สวัสดีนะคนที่เกิดวันเสาร์ที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ 16-23 มิถุนายนนี้ต้องบอกเลยว่าหายเหนื่อยแล้วนะคนดี ดูเหมือนว่าสัปดาห์นี้คุณจะได้หายเหนื่อยแล้วนะ ขอสลับไพ่นิดหน่อยขอสลับไพ่นิดหน่อยนะ ป้องกันนะคะเนื่องจากว่า <laughs> พอมีภาพคิสอะไรอย่างเงี้ยบางที มันไปจับคิดว่าเราเป็นภาพแบบว่าหวือหวา <laughs> เราต้องปิดนิดนึงเนาะ สรุปอีกทีนึงนะก็คือสวัสดีเนาะคนที่เกิดในวันเสาร์นะคนที่เกิดในวันเสาร์ที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้นะ 16-23 มิถุนายน 2567 ต้องบอกเลยว่าเป็นสัปดาห์ที่คุณจะได้หายเหนื่อยแล้วจ้า เหนื่อยมานานเหนื่อยมาเยอะมีปัญหาอุปสรรคที่ต้องแก้ไขค่อนข้างมากเหมือนกันในช่วงที่ผ่านมาเนาะแต่สัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่าหว่านพืชฉันใดจะได้พืชฉันนั้นหรือการลงทุนที่คุณลงทุนไปนั้นมันจะได้รับผลกำไรหรืองอกเงยงอกงามแล้ว ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้มีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีโอกาสว่าจะได้ทรัพย์สินเงินทองมีโอกาสว่าจะได้กำไรมีโอกาสว่าลงมือทำอะไรไปผลตอบแทนจะได้รับในสัปดาห์นี้ มีโอกาสว่าคุณจะจัดการปัญหาอุปสรรคหรือว่าบริหารจัดการในเรื่องของการงานธุรกิจการเงินนะหรือว่าเรื่องของความรักได้เป็นอย่างดีสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยชีวิตของคุณกำลังจะก้าวหน้าไปอีก step หนึ่งเป็นสัปดาห์แห่งความก้าวหน้าหากเป็นในเรื่องของการงานต้องบอกเลยผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นความสามารถทำดีจะมีคนเห็นผู้ใหญ่จะเห็นจะเป็นสัปดาห์ที่คุณจะได้โชว์ความสามารถแสดงศักยภาพแล้วก็จะมีคนเห็นด้วย เห็นแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณได้เติบโตก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะคะคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนคอยสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือทำให้การงานของคุณเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองหรือได้เริ่มได้ทำอะไรใหม่ๆแน่นอนหากทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยกำไรมาแล้วนะหลังจากที่เหนื่อยล้าเหลือเกินหรือก่อนหน้านี้นะได้แต่ต้นทุนยังไม่ได้กำไรสัปดาห์นี้กำไรมาแล้วจะได้กำไรงอกเงยงอกงามนะส่วนในเรื่องของ สุขภาพหากช่วงที่ผ่านมาเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายปวดหัวปวดศีรษะนะเนื่องจากว่าคิดเยอะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเยอะสัปดาห์นี้ผ่อนคลายดีขึ้นแล้วได้พักผ่อนบ้างแล้วนะได้หายใจหายคอบ้างแล้วสบายใจบ้างแล้วส่วนในเรื่องของความรักนะคะต้องบอกเลยในสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยเป็นสัปดาห์แห่งการเยียวยาหากช่วงที่ผ่านมาทะเลาะเบาะแว้งกันให้ระวังคำพูดและการสื่อสารเพราะดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นแล้วแต่อย่าเพิ่มนะหรืออย่าไปเติมเชื้อไฟเชื้อเพลิงแล้วกันนะเพราะสัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่าถ้าเกิดเยียวยาหัวใจกันดีๆกลับมาดีกันความสัมพันธ์จะดีมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะเพียงแต่ว่าอย่าเติมเชื้อไฟระวังคำพูดและการสื่อสารหน่อยละกันนะส่วนถ้าเกิดว่า ความสัมพันธ์ คนโสดเนาะก็ต้องบอกว่ามีช้อยมีทางเลือกนะอาจจะมีคนมาชอบพอนะหรือการเดินทางการพาตัวเองไปเจอสังคมใหม่ๆอาจจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้พบรักก็ได้นะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนหรือมีแฟนนะอย่างที่บอกไปถ้าเกิดงอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่ให้ระวังคำพูดและการสื่อสารนิดนึงสัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์แห่งการเยียวยามันเหมือนว่ามีโอกาสว่ามันจะดีขึ้นแต่อย่าไปเพิ่มความ รู้สึกไม่ดีหรืออย่าไปเติมความรู้สึกบั่นทอนให้กับความสัมพันธ์แล้วกันแล้วมันมีโอกาสว่าความสัมพันธ์มันจะกลับมาดีขึ้นมันจะดีดังเดิมนะหรืออาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาดีกันได้นะแต่ไม่ใช่กลับมาดีกันแล้วเพื่อพูดไม่ดีต่อกันอีกมันก็จะยิ่งยืดเยื้อเนาะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการเยียวยาหากจะต้องการให้ความสัมพันธ์ดีให้ระวังคำพูดและการสื่อสารให้ดีแล้วถ้าเกิดว่าพูดดีสื่อสารดีต่อกันความสัมพันธ์จะกลับมาดีแน่นอน ใครแล้วนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย